ครับ
โอเคครับพี่เอ็มครับพูดถึงที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้หน่อย My Universe
โอเคเอ่อของเทียนะครับที่ที่ทำตัว My Universe นะครับก็คือจะมีทั้งหมด สิบสอง เรื่องเนอะเรื่องละ สอง ตอน ยี่สิบสี่ ที่ก็รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่ตอน
ครับ
จริงๆ แล้วตัวโปรเจกต์เนี่ยเราเราตั้งใจก็คือเดี๋ยวไว้โปรโมตตัวตัวศิลปินด้วยโปรโมทเด็กที่มาอยู่กับเราด้วยนะครับเราก็ดูว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเด็กคนไหนเหมาะกับเรื่องแบบไหน
ฮะ อืม
ก็คิดเฉพาะให้เด็กคนนั้นขึ้นมานะครับก็คือคิดเฉพาะเจาะจง
ฮะ อืม
นะครับก็คือเหมือนจะปั้นเด็กนั่นแหละ แล้วก็ตลาดซีรีส์ตอนนี้ก็ตลาดซีรีส์วายก็ให้ความคนให้ความสนใจเยอะ
ฮะ
นะครับ ก็เลยมาที่ที่ทำซีรีส์วายก่อนแล้วก็ได้ partner ที่ดีอย่างพี่พี่สิริทางอมรินทร์นะครับช่วยก่อนแล้วก็ทางอาชีเอาไป
<chuckles> ฮะ ครับผมถามพี่สิริหน่อยฮะทำไมต้องเป็น My Universe ฮะ
ก็จริงๆเอ่ออย่างที่ทางเอ่อคุณเอ็มได้ได้แจ้งแล้วนะครับเอ่อตลาดวายตอนนี้ซีรีส์วายเอ่อเป็นที่รู้จักมากขึ้นในในในบ้านเรานะครับแล้วเราเองทางอมรินทร์ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของของ
ครับ อืม ฮะ
ecosystem นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเอ่อบ้านเราวันนี้เริ่มเปิดรับนะครับให้พื้นที่กับทางเอ่อเพศทางเลือกมากขึ้นนะครับเราก็อยากจะส่งเสริมนะครับให้เอ่อ
อา
ทุกคนสามารถแสดงศักยภาพได้นะครับก็เป็นที่มาว่าเราเคยจับมือกับทางเอ่อ
ฮะ อืม
ที อาร์ ห้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ทาง
ฮะ
ไอ ซี อี ในการที่จะช่วยกันโปรโมท
ครับ
ตัว Y Series ของเรานะครับเพื่อให้เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของของเมืองไทย
เออ เรื่องนี้มันจะแตกต่างจากทุกเรื่องที่ทางอมรินทร์เคยแบบมีมาหรือเปล่าฮะ
ก็เอ่อถ้าเป็นของว่าเอ่อ My Universe นะครับซีรีส์เอ่อจริงๆวันนี้ตลาดซีรีส์วายในบ้านเราส่วนใหญ่จะเป็นแนวเอ่อ romantic comedy นะครับ
ครับ
rom-com เอ่อแต่ชุดนี้เนี่ยของของ My Universe จะมีมีความหลากหลายนะของตัวตัวเนื้อเรื่องนะครับมีทั้งตะกี้คงได้เห็น teaser กันไปบ้างแล้วนะครับมีทั้งความเป็นดราม่าเข้มข้นนะครับมีเอ่อมีแนวแฟนตาซีนะครับมีมีแนวสยองขวัญก็มีสืบสวนสอบสวนก็มีนะครับมันก็จะแตกต่างกับเรื่องอื่นที่ที่วันนี้อยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ
ฮะ ไปถามพี่ป๊อปปี้บ้างแบบว่า
ครับ
ไอซีอีคือเตรียมที่จะแบบปล่อยไปสู่ตลาดต่างประเทศเยอะมาก
ใช่ใช่ไม่ต้องบอกว่าจริงๆฝันฝันของเทีย
ใช่ไหม
ไฟว์-วัน มันใหญ่ด้วยแหละ ต้องบอกว่าโปรเจกต์
อืม
My Universe อะมันเหมือนเป็นมินิซีรีส์เล็กๆ หลาย ๆ เรื่องเนาะแต่ว่าภารกิจมันยิ่งใหญ่มากเพราะเพราะจริงๆมันเอ่อเรื่องของเรื่องเนี้ยตั้งความตั้งใจความหลากหลายในแง่ของเนื้อหานักแสดงบทต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตั้งเป้าในการทำตลาดเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้น ไอ ซี อี ก็ถือเป็นเกียรติของเราด้วยในการที่จะร่วมพาซีรีส์เนี้ยครับผมไปโด่งดังระดับโลกแล้วก็เชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้จะสามารถสร้างปรากฏการณ์ที่น่าสนใจได้ในตลาดโลกเช่นกัน
เดี๋ยวให้แต่ละคนฝากดีกว่าครับกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับเอ่อนอกจากฝาก My Universe แล้วนะครับ ฝากเทียแล้ว ฝากเด็กๆของทาง
เออ
เทีย ไฟว์-วัน ด้วยนะครับ มีทั้งเด็กที่ผ่านงานแสดงมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ใหม่เลยนะครับ เด็กชุดนี้เราเราคัดมาจาก สี่พัน กว่าคน ตอนนั้นที่ที่คัดกันมา
อืม
เพราะในปีหน้าเราก็จะคัดเข้ามาอีกกองทัพหนึ่ง
<chuckles> โอ้โฮ
เพื่อเอามาให้เล่นกับทางอมรินทร์กับทางไอชีเพิ่มเติม
อา <laughs>
นะครับยังไงฝากติดตาม เทีย ไฟว์-วัน ทุกช่องทางด้วยครับ
ครับ อา พี่สิริบ้างครับ
ก็ฝากซีรีส์วายนะครับของทาง My Universe นะครับเอ่อที่มาออนทางอมรินทร์ทีวีนะ เอช ดี ช่องสามสิบสี่นะครับเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ My Universe นะครับจาก เทีย ไฟว์-วัน ครับจากพันธมิตรของเราอมรินทร์ทีวีแล้วก็ไอชีนะครับฝากติดตามครับแล้วก็รับชมได้วันที่
ครับ
ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ
ครับผม
uncut version ทางไอชีทั่วโลกเลยครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณครับ อินเสิร์ตก่อนนะครับ
ไม่ต้องไปรบผมวันหลังไม่ทันผม <laughs> เก่งมาก
อ๋อ ไม่ได้ อะไรใช่ ก้าวหน้าเทอร์โบเป็นอีกคู่หนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับเสริมกันครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.